เมนูดักแด้คั่วนะคะทุกคน
มันเป็นไงเกดเหมือนถั่วไหม
มัน
อืมเหมือนนั้นนะมึง
เหมือนอะไร
มึงแบบแก
นี่
เฮ้ยเหยียดแม้ตัวไรอ่ะ
คิดว่าผ่านไหม
ไปทำ
ทำขายเลย
ทำขายก็เหรออ่ะถามก่อนอร่อยไหมนี่
มันก็ใช้ได้นะ มันเป็นอุปกรณ์ฆ่าโควิดกันเยี่ยม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Panraprae Channel นะคะก็ในวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาทำคลิปอาหารกันนั่นก็คือเมนูดักแด้คั่วนะคะทุกคน
อือหือช่วงนี้มีแต่เมนูแปลกๆว่ะแพร
ซึ่ง มันแปลกแต่เขาว่าเมนูเนี้ยอร่อย
ใช่เหรอ
หลายๆคนก็อาจจะกินนะดักแด้เขาก็กินพี่เบงก็กินก็คืออาจจะกินทุกคนเลยแล้วก็รวมทั้งถึงคนดูด้วยก็น่าจะกินแต่ว่าดักแด้คั่วครั้งนี้นะคะทุกคนเราไม่ได้แบบว่าแบบที่มันขายตามตลาดนะที่เป็นแมลงทอดอย่างนั้นนะไม่นะอันนี้เราจะมาทำการปรุงรสนะคะทุกคนมาค่ะทุกคนมาดูวัตถุดิบกันวัตถุดิบที่ใช้ในการทำก็จะมีนี่เลยดักแด้นะคะทุกคนนี่ผักชีพริกซอยตะไคร้ซอยมะนาวใบมะกรูดแล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีพวกข้าวคั่วพริกป่นอะไรอย่างนี้นะทุกคนนะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนี่ค่ะทุกคนขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะใส่น้ำมันลงไปแล้วก็นำดักแด้ลงไปคั่วให้มันสุกนะคะทุกคน
โอ้โห อืม มา โอ้โห
เดี๋ยวเราไฟร้อน
ไม่ใส่น้ำมันน้อยจังหรือว่าใส่ประมาณนี้
โอ้ยไม่ต้องเยอะเดี๋ยวมันจะมันเกิน
อ๋อ
นี่จากนั้นนะคะเราก็ใส่ดักแด้ลงไปคั่วเลยนี่
โอ้ โหอย่างก็นอนเลย
เอ้ย นี่แล้วก็ตามด้วยเกลือนะคะตามด้วยเกลือนิดนึง
เฮ้ยระวังระวังมันเค็มนะ
นิดนึงนิดนึง นี่ แล้วก็ตามด้วย ผงนัวนะคะทุกคน จากนั้นนะคะก็คนคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน หุยหอมอ่ะอ้วน
อือหือ
หอมอ่ะหอมหอมหอม
เดี๋ยวเรายังไม่ใส่เครื่องเคียงอะไรแกหอมใบจัง
หอมหอมหอมเขาหอมอ่ะ
โอ้โห
นี่ทุกคน จากนั้นก็ตามด้วยนี่เลยข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วใส่ไปอ่ะหนึ่งช้อนพริกป่นนะคะใส่พริกป่นแค่นี้ เดี๋ยวเผ็ดเดี๋ยวเผ็ดอ่ะใส่แค่นี้
เฮ้ย เยอะไปปะเนี่ย
แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลหนึ่งช้อนนะคะ
อย่าลืมนะคนที่นี่กินแบบไหนกินเค็มกินเปรี้ยวกินหวาน
เค็ม
เออ
น้ำตาลหนึ่งช้อน
เออ อันนี้เป็นเมนูไม่ได้แกล้งเหมือนน้ำน้ำที่แล้วนะ
เออไม่ได้แกล้งอันนี้น่ากินจริง
เออ
อุ้ยดูสิ
ผมมันจะเละไหมอ่ะตัวเอง
ไม่เละนี่ทุกคนแล้วก็ตามด้วยนี่ปรุงรสด้วยมะนาวนะคะบีบมะนาวลงไป นี่แล้วก็ใส่นี่ <coughs> ตะไคร้นะคะตะไคร้ซอย
อืม
ใส่ลงไปหน่อย
หอมคอมาก
นี่ตามด้วยพริกพริกซอย
เออ
ตามด้วยผักชีนะคะทุกคน
โอ้ทำอะไรเนี่ย
ผักชีแล้วก็ใบมะกรูด
เออทำทำคั่วอะไรนะอะไรนะแพร
ก็ดักแด้เป็นไง
ก็
เออ
พี่น่ากินไหม
แรกๆวะแต่ก็น่ากินอยู่แต่มันจางนิดๆ
น่ากินไหมนี่
เอ้ยเดี๋ยวพี่ดูเลยเมนูนี้บอกเลยว่าอร่อยเด็ด
เมนูฆ่าโควิดหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
เออ
โอ้ย
โอ้
โอ้นี่ เสร็จแล้ว
โอ้
น้ำตาไหล
เออ
นี่ทุกคนนะคะเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วคือทำง่ายมากๆเลยทุกคนมันฉุนมาก เดี๋ยวเอาเป็นว่าไปตอนที่เราจัดจานให้ทุกคนกินเลยนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนนี่คนแรกที่เราไปชิมเกต
เอาเยอะเหรอ
โหกินแบบว่า
เฮ้ยกูมึงชอบกินของแปลกอ่ะ
อันนี้ไม่แปลกสำหรับกู
ใช่เหรอ
อืม
เฮ้ยกินแค่นี้เองเหรอ
เกตมากินแมลงทอดนะทุกคน
ใช่กิน
แมงอะไรก็ไม่รู้อะที่เกดกิน
มันเป็นไงเกดเหมือนถั่วไหม
มัน
อืมเหมือนนั้นนะมึง
เหมือนอะไร
มึงแบบแย่มึงแบบแย่
เอ้า
รสชาติคล้ายๆกับที่เขาคั่วขายตลาดเลยนะ
อืม
มันก็คือนั้นแหละมั้ง
แต่แค่แบบว่าเพิ่มความฉุนเย็นอะไรอย่างเงี้ย
แต่มัน มันมีเครื่องมากขึ้นแล้วมันก็เผ็ดด้วย
อืมใช่
เอ้ามันไม่เผ็ดจะอร่อยได้ไงเรา
ก็ใส่พริกป่นไงใส่พริกอันนี้ด้วย
เออ
อืม
เอาแพ้กินคำโตๆโชว์คนดูไปหนึ่งทีว่ามันกินได้จริง
แต่มันอร่อย
อืม
อร่อยอยู่ อืม
อืมโอ้คำโตได้เท่านี้
อืม
อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ พี่แบงค์กลัวหรือเปล่า
เฮ้ยใช่เหรอ
ให้แบบแบบ
กลัวเหรอ
อืม
เฮ้ย
เอ้ย อะไร
หนูรู้ว่าพี่ชอบ
อะไร
นี่
เฮ้ย
อะไร
ฉุนไหม
เหยียดแม้ตัวไรอ่ะ
กลัวเหรอ
อร่อย
ไม่ได้กลัวแต่กูไม่อะไรมันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยมันคือดักแด้คล้ายๆรถด่วนคล้ายๆหนอนเลยนะหนอนยาวๆที่พี่กินอ่ะ
เฮ้ย
ให้กินเหรอ
เออ
ชิมหน่อยแบบคำโตๆเลยเออ
อร่อย ระวังพริก
หืม
แต่เฟรมกูไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่นะเว้ย
ใช่เหรอพี่
แต่เพื่อพวกมึงทำคลิปกูทำได้
เฮ้ย
อื
โอ้ย
ม
โอ้ย
โอ้
เผ็ดไหมนะ
เอาจริงอร่อยไหมเอาเอาแบบตรงๆเลย
เผ็ดไหมนะ
อืม
เย้ อ่าซิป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 ต้องลองแล้วล่ะจังหวะเนี้ย
ลิฟ ไม่อร่อยวะกินละกินละ
ผมกลัวผมแพ้
ฮะ
แพ้เหรอ
แพ้อะไร
ลอง แพ้นี่นะ
ไม่แพ้
บ้า มึงจะแพ้ได้ไง
มัน
มา
อร่อยไหม
อะไร
นะ
เฮ้ยคำเดียวเองเหรอเอาป้อนป้อนซิปหน่อยป้อนซิปหลายคำหน่อยเอาคำใหญ่ๆหน่อย เอ้ย
แพ้มานี่เข้าโรงพยาบาลเลยนะ
เอาจริงๆมึงแพ้ไม่แพ้เนี่ย
เออไม่เป็นไร
ไม่รู้
เอ้า
เคยกินอยู่ผื่นมันขึ้นอ่ะ
เอาเพื่อนก็ไม่ต้องแดกถ้างั้นน่ะ
อีกตัวหนึ่ง
สรุปแดกไม่ได้เนี่ยเอาแดกไม่ได้ไม่ต้องกิน
ตัวหนึ่ง
กินเยอะไม่เป็นไร
หน่อยเดียวไม่เป็นไรหรอก
อ่าหน่อยเดียวไม่เป็นไรอ่านู่นนู่นไปไปทาง
คิดว่าผ่านไหม
ผ่านทำขายเลย
ทำขายก็เหรอ
แปลกนะแปลกกว่าพวกนะ
เดี๋ยวผมขายรถสามล้ออยู่บ้านให้แล้วพี่ก็ไปตั้งตู้
เนียนเนียนขายรถให้นะคนดูนะเนียนขายรถให้
เนียนขายรถเนียนขายรถเอาไปไป
นี่ทุกคนทีเด็ดก็คือแม่
เออต้องให้แม่กินด้วย ไปโลดไปโลดนี่เลยพี่เต๋าเลี้ยวขวาก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เต๋าก่อน
มาพอดี
เอ้ยพี่เต๋ากินไม่ได้นี่หว่าพี่เพลาพี่เต๋าแพ้
คนอีสานชาว เอา
พี่กินแล้วพี่จะคันคอ
เอาเลยนู่นนู่นนู่นคนคนหลังคนหลังมาแล้วนู่นนู่นคนหลังมาโอ้โห ดึงมาแล้ว
เชื่อไหมว่าฉันจามยังไม่หายเลย
เออ
เออ
กินได้พี่ อะไรพี่แพ้ก็เหมือนพี่เต๋าวะเนี่ย
แพ้ไอพี่เต๋าแพ้
ระวังพริก
เอาเหรอ
พี่เต๋าแพ้ไม่เป็นไรพริกที่ชอบ
อืมโอ้โหกินสู้คำพี่แบงค์ไม่ได้พี่แบงค์แม่งตักกินคำโตกว่านี้อีก
พี่ตั๊กพี่แบงค์กินคำโตมาก
เอออาถามก่อนอร่อยไหมนี่
มันก็ใช้ได้นะ
ใช้ได้อยู่ใช่ไหม
เครื่องดีมันเป็นอุปกรณ์ฆ่าโควิดกันเยี่ยม
ใช่เหรอ
อืม
มันเกี่ยวตรงไหนเนี่ยพี่
มันมีขาตะไคร้ใบมะกรูดมีอะไรอย่างเงี้ย
อืมสมุนไพรไง
อ๋อ
อืมอร่อยอร่อยจริง
อร่อยจริงเหรอ
อืม
อร่อยทุกคน
เอาไปให้แม่เลย
ก็ว่าอร่อยเหมือนกันนะ เดินไปด้วยกินไปด้วย
เออเดินไปด้วยกินไปด้วย
อืมปโย ยาใส่ยางมานะ
อ๋อ <laughs> อ่ะแม่ลองกินหน่อยลองกินหน่อย
รถด่วนไปถึงโคราชเหรอ
ใช่
โอ้โห
แม่ต้องลองแล้วล่ะจังหวะนี้
คำใหญ่ๆได้ไหม
ได้เลย
ได้เลยแม่
ไหนให้แม่ล้างก่อน
โอ้โห
ไหนให้แม่ล้างก่อนปล่อยก่อน
อร่อยไหมล่ะแม่ เยี่ยมเลยเย้มีแต่คนบอกสุดยอด
เอาไว้เอาไว้เป็นอาหารเสริมกับให้แม่ได้นะคนที่แม่ชอบกินกับน้ำสุขภาพ
อ่านเสริม เออ น้ำสุขภาพน้ำอะไร
อืม
น้ำเก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวยที่แม่ชอบกิน
ใช่เหรอเธอกินหวยเหรอ
แม่กินกับอันนี้ได้
เหรอ
รถด่วนแก้โควิดอะ
รสเดือดแกงก็ผิดอ่ะมันเขามากินบ้างเขากินบ้างมาดูที่มากิน โอเคครับทุกคนต่อไปเป็นตาผมละพี่แบงค์กูเมื่อกี้ดูเขาแม่กินคำโตมากน้อง
เอาแกกินคำโตดิ
ๆนี่ไงจะลองดูเอาพริกออกก่อนเผ็ด
แต่ว่าเผ็ดจริง
ผมแม่งจะจามว่ะ
แต่เผ็ดจริง
นี่มาเล่นบอลนี่
อือหือ
อร่อยไหม
ผมว่าแต่ก่อนที่ผมโดนแกล้งอ่ะ ว่ามันอร่อยนะอันนี้อร่อยกว่า
อันนี้อร่อยกว่าใช่ไหม
ใช่ มันต้องปรุงก่อนอือหือ
มัมมัมไปโยกินไม่ได้ <laughs> นี
อือหือ่ อร่อยจังโอเคทุกคน พอเหอะพา
เขาขอกินอีก
แกเปิดร้านเอากินเหรอเอา
เออเขาชอบอ่ะเขาอร่อย
ถ้าบอกเอาขอคำโตๆหน่อยคำนึงเพื่อคนดู
โอ้ยคำโตๆเลยเหรอ
อืมเพื่อคนดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ออกก่อน
อือหือ
นี่
อือ
อืม อืมมันเหมือนอะไรรู้ไหม
เหมือนอะไร
เหมือนข้าวผัดต้มยำอ่ะ
เออใช่
ใช่ไหม
ใช่
อืมอืม
อืม
นึกออกแล้ว
เอา
อืมแต่โยกินไม่ได้
อ๋อ
<laughs> โอเคค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยใครอยากให้ทำเมนูอะไรเม้นต์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวก็เราจะไปทำตามนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
อืมพอโยบ๊ายบายก่อน
เดี๋ยวบ๊ายบายดิ
เออ <laughs>
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka.